กรีกโยเกิร์ตแค่นี้เกือบ100แพงอะไร เอาจริงดิ ไม่ได้กินโยเกิร์ตแบบนี้มานานมาก ราคาว้าวอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวดูว่าอร่อยไหม รีวิวร้านโยกูรุโตะแบบไม่อวย ล่าสุดไป collab กับเบลูก้า เป็นกรีกโยเกิร์ตฉ่ำๆ อันนี้หน้าบิสคอป89 บาท เหมือนจะแพงนะแต่รสชาติอ่ะ เฮ้ยมันเข้ากันมาก กรีกโยเกิร์ตมีความเนียนนุ่ม เปรี้ยวนิดๆ แล้วมันหอมมาก พอมาเจอบิสคอปกับซอสคาราเมลคือโคตรอร่อยมาก หอมบิสคอปหอมโยเกิร์ตแบบเนียนๆ Banana Sailboat อันเนี้ย89 บาท มีกล้วยหอมแอลมอนด์และก็น้ำผึ้งก็ดูเหมือนจะ basic นะแต่พอกินไปแล้วเนี่ยมันจะหอมกล้วยหอมแบบเนียนๆนุ่มๆตัวกรีกโยเกิร์ตเขาทำได้ดีมากจริงๆบวกกับน้ำผึ้งอ่ะโอ้โหอร่อยมากหอมแบบชื่นใจ light ๆดีเลยหน้าโอริโอ79 บาท อันนี้เราว่ายังเฉยๆอยู่เนื้อโยเกิร์ตนางดีนะแต่พอกินโอริโอกับโยเกิร์ตแล้วมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่โยเกิร์ตมันกลบโอริโออ่ะพอกินได้ฮันนี่ไอแลนด์จะเป็นแบบ plain ๆกรีกโยเกิร์ตกับน้ำผึ้ง69 บาท เป็นอันที่ชอบมากมันหอมนัวน้ำผึ้งนวลๆกรีกโยเกิร์ตเนียนๆว้าวสดชื่นตาโตอร่อยมากเพิ่งจะเคยกินกรีกโยเกิร์ตของโยกุรุโตะกินแล้วนะก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แพงเกินไปอร่อยเลยแหละคุณภาพดีมากไปลองได้ของโยกุรุโตะกรีกโยเกิร์ตอย่างเนียน